มาถึงคดีของหมอสุพัฒน์เลาหะวัฒนะนะครับ
ครับ
โอ้โห
ซึ่ง
วันนี้
ผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งนะครับก็คือเมียคนที่สามของหมอ
อืม
คือคุณวิลสาจันทรบัญชร
อืม
นะครับที่ก่อนหน้านู้นนานละมีข่าวว่าจะมอบตัวมอบตัว
ครับ
แล้วก็ไม่มอบสักทีแล้วก็ยังหนีอยู่ล่าสุดวันนี้นะครับตอนประมาณสักสี่โมงเย็นที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกุมคุณวิลสาได้นะครับที่บ้านพักแถวย่านคลองชักพระ เขตตลิ่งชันนะครับแล้วก็ควบคุมตัวไว้ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนสามนะครับหลังจากนั้นก็มี พลตำรวจโทหาญพลนิตวิบูลย์นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วก็นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนเดินมาเดินทางมาสอบสวนนะครับชั่วโมงกว่าๆไม่อนุญาตให้สื่อ เข้าไปทำข่าวหลังจากนั้นก็พาวิลสาขึ้นรถตู้เดินทางไปที่สภ.ท่าไม้รวกจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ครับ
พอตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด <coughs> ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า บ้านที่ที่จับกุมวิลสาได้เนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ขายเครื่องยนต์อยู่แถวคลองชักพระเป็นบ้านเพื่อนของเขานะครับส่วนการสอบปากคำวิลสาเนี่ยให้การว่าวันเกิดเหตุหมอสุพัฒน์ได้นำตัวสองผัวเมียที่หายไปเนี่ยนะครับไปพูดคุยในไร่ซึ่งตอนนั้นวิลสาบอกว่าอยู่ด้วยตอนคุยกันอยู่ด้วยแต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วว่า หมอสุพัฒน์ได้ฆ่าสองผัวเมียหรือเปล่าแต่ได้ยินเสียงปืน คล้ายกับปืนที่ติดกล้องเก็บเสียงเอาไว้นะฮะได้ยินเสียงปืนเป็นเสียงปืนแบบเก็บเสียงนะครับ
อืม
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดบอกว่าวิลสาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากแต่ดูเหมือนว่ามีการปกปิดซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบปากคำอีกหลายประเด็นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าไม้รวกเพชรบุรีเนี่ยนะครับนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดเพชรบุรีในวันพรุ่งนี้และแน่นอนครับว่าคัดค้านการประกันตัวแน่นะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันวันนี้ก็ยังเข้าไป มีมีหมายค้นเข้าไปตรวจสอบในไร่ของหมอสุพัฒน์ เป็นการเข้าไปตรวจครั้งที่เก้าแล้วนะครับ
โอ้โห
ครับ
นี่นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไปพบท่อปูน อยู่ในสระน้ำใกล้กับจุดที่พบโครงกระดูกนะครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการสอบสวนต่อเพราะว่ามีคนมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็ได้มีการประสานเครื่องสูบน้ำจากเทศบาลตำบลท่าไม้ลวกนะครับสูบน้ำในสระออก แล้วก็จะเอา ท่อปูนนี้นะครับขึ้นมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะคดีนี้แหมยืดเยื้อยาวนานมาก
อืม
แต่ดูจากคำให้การแบบนี้แล้ว
นะครับ
หมอสุพัฒน์ ถ้าจะแย่แล้ว
ถ้าจะแย่แล้ว
ถ้าจะแย่นะฮะ นี่นะฮะเพราะว่าแม้ว่าจะยังไม่เจอกระดูกนะฮะพอทำท่ากระดูกที่เจอสามโครงนั้นอาจจะไม่ใช่
ครับ
จะเป็นของแรงงานพม่าใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่ดูจากรูปการแล้วก็ตัวเมียให้ให้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็ ลำบากแล้ว
ใช่